นี่นะครับ พี่น้องครับผม คือบ่องเก็บเบ็ด ของบ่าวเจ๋งคนอุบลนะครับ เบ็ดอยู่นี่ก็ประมาณสัก สามสี่ปีได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่เป็นเบ็ด ล่าไอช่อนเลยนะครับ ใส่วิธีการฝันเข้าครับผมฟันเบ็ดกันขาด นี่ครับ สำหรับข้างนี่เป็นเบอร์สิบสองนะครับเหมาะสำหรับใส่เบ็ดเหยื่อปลาเข็งหรือปลาหมอครับ เหยื่อกระปูเหยื่อเขียดโมก็ได้ครับเบอร์สิบสองนะครับเนาะ ครับ นี่ครับนี่อีกชุดหนึ่ง ครับ นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งครับก็อาจชุดเดียวกันละครับ นี่ครับล่าไอช่อนครับ นี่ครับเบอร์สิบสอง ครับกะล่าคือกันนะครับ ถือปลาคอใหญ่กะล่าคือกันตัวละโลกะล่าได้ครับ นี่ครับ ส่วนมากจะเป็นเบ็ดล่าไอช่อนครับเนี่ยกระปูครับผม หลักๆกับปลาเข็งกับเขียดหมูครับ นี่ครับ ส่วนอยู่ในนี้นะครับ ตัวนี้นี่ อ่า ตัวนี้ก็ เป็นเบ็ดยาหวกเด้อครับ พี่น้อง นี่ครับ เบอร์สิบเจ็ดครับถ้าบ่าวเจ๋งคนอุบลจำบ่ผิดเนาะ ครับ กะยากฝันมาได้แล้วประมาณสักดนละครับ นี่ครับ เคยได้ปลาคอใหญ่สูงสุดนะครับโลเจ็ดครับผม แต่กะปลด เบ็ดล่าพอดีครับ นี่นี่สำหรับเหมาะสำหรับเหยื่อหวกด้วยครับ พี่น้อง นี่นี่ก็ต้องอธิบายให้ชัดเจนก่อนครับ ส่วนตัวนี้ครับกะใส่เหยื่อหวกก็ได้ครับ ให้ไล่อยู่ที่นี่ครับ ผมแนะนำเลยครับ สำหรับคนที่มักเรียนเบ็ดนะครับเนาะ ใส่น้ำทงน้ำหน้า นี่ครับ ติดตัวละโลนี่ครับเปอร์เซ็นต์งอนี่ยากครับเบ็ดเบ็ดแร่ดำตัวนี้เนาะ เบ็ดแร่ดำตัวนี้ ครับข้อดีก็คือว่าอืม ข้อดีก็คือว่าติดเร็วครับ คมครับ บ่มีหักบ่มีล่านะครับเนาะ แต่กะ ถือตัวใหญ่ๆกะมีสิทธิ์คือกันครับแต่ตัวโลนี่น่าจะดึงอยู่นะครับ ครับ แต่ อิหยังกระซังครับมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับเนาะครับข้อเสียคือว่าคมเบ็ดเบิดเร็วนะครับ อาจจะใช้ได้ประมาณจักสี่ห้าเทื่อก็น่าจะได้เปลี่ยนนะครับเนาะคมในเบิดครับครับนี่ผมมาแนะนำให้มึงนะครับพี่น้อง ว่าเบ็ดแต่ละหมากเหมาะสำหรับใส่ เหยื่อหยังครับผม อุบลฝนก็ตกครับทั้งคืนครับผมนี่ครับ จะให้มึงชัดๆด้วยครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้นี่เหมาะสำหรับล่าไอช่อนเด้อครับ นี่ครับ ตัวนี้ ฟันครับข้อดีของการฟันก็คือว่า อืมบ่มีขาดครับ ถือมาบ่มีขาดนะฟันเบ็ดนี่ฟันแบบนี้ครับบ่มีขาดแน่นอน ครับเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการฟันครับเดี๋ยวจะอัพลง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคนที่เฮ็ดบ่เป็นเนาะครับเดี๋ยวได้เบิ่งกันแน่นอน ครับ นี่ครับ ข้างนี้ ผมบอกเลยว่า ที่เด็ด ที่เด็ดครับตัวนี้ ให้ไล่ต่อไปนะครับ เบ็ดหมากนี่ผมขอแนะนำเลยครับที่ผมเคยใส่มานะครับดีแห้งครับ อาจจะดีที่สุดครับ แต่ก็มีข้อดีข้อเสียกันครับให้มึงสังเกตมึงดีๆครับ นี่ครับ นี่ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับใส่เหยื่อฮวกนะครับผมใส่เป็นเบอร์เจ็ดเด้อ เดี๋ยวผมสิแกะให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับหมากเบ็ดเป็นแนวนี้ ครับผมนี่ครับ ครับ ข้อดีข้อดีของเบ็ดหมากนี่ก็คือว่า คมครับและก็มีความแข็งแรงสุดๆครับผม ติดปลาไหลหรือติดเอียนนี่ก็คือว่าบ่มีล่าบ่มีหักครับผม ไปค่าเบ็ดแน่นอนครับ นี่ครับตัวนี้เนาะครับเนาะ ครับติดปลาคอใหญ่ตัวละโลน่าจะดึงอยู่ครับ นี่ครับให้มึงชัดๆพี่น้องครับ ข้อดีก็คือว่ามีความแข็งแรงครับ แล้วก็มี อ่า ปลายที่คมครับและก็ข้างใน จะว่าจังไดล่ะข้างในก็คือว่าเงียงข้างใน ยาวครับแต่ข้อเสียก็คือว่า คมเบิดเร็วครับผม คมเบิดเร็วครับแต่ก็เหมาะสำหรับใส่ สี่หาเทื่อครับอาจจะเปลี่ยนเนาะครับเนาะ ครับนี่ผมมาแนะนำเนาะสำหรับเหยื่อฮวกครับเหยื่อฮวก ผมบอกแนะนำตัวนี้เลย แบบว่าสำหรับพี่น้องคนใดที่ ที่ อ่ามักใส่เบ็ดใส่ปูใส่ปลาและเสียดายเกิดการเสียดายก็คือว่า ปลาถืกเบ็ด และเบ็ดล่า และคิดว่าเป็นปลาใหญ่กิน ผมแนะนำให้พี่น้องใส่เบอร์นี้เด้อ เบอร์เจ็ดครับ บอกไปเลย นี่ครับเอาความรู้มาฝากกันเล็กๆน้อยๆครับ เบอร์เจ็ด นี่ครับบ่แพงครับสามสิบห้าบาทครับผม นี่ก็คือเบ็ดที่เก็บไว้นะครับแต่ก่อนนี่หลายแห้งครับประมาณห้าร้อยกว่าคันตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก อ่า โดยสายตาประมาณสองร้อยห้าสิบคันหาสามร้อยคันครับ ก็เอาทิมเนี่ยครับ <laughs> นะครับเนาะ ครับแนะนำให้เบิ่งกัน ได้หลายครับพวกนี้ก็เป็นเบ็ดชุดเก่าที่ผมโละออกแล้ว นี่ครับ ครับ ผมจะเป็นคนประมาณแบบว่าถ้าเบ็ดเบ็ดคมเนี่ยขึ้นสนิมเนี่ยผมจะเปลี่ยนหมากเลยผมจะบ่เสียดายครับ โอเคครับ คลิปนี้เนาะครับเนาะ ถ้ามาคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมในการถ่ายทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปครับ เจอกันใหม่ครับมื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีครับ